สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้จะพามาชมเครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวสักครู่ขบวน 76 ก็จะผ่านบริเวณจุดตัดเครื่องกั้นอัตโนมัตินี้นะครับ เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับ